สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกับผมโสพลอรัญฤทธิ์นะครับหรือโจนะครับจากทีมงานบ้าน SketchUp EP นี้จะเป็น EP ที่ 4 นะครับคือการตั้ง scene นะครับเพื่อนำส่งเข้า extension ที่มีชื่อว่า Layin นะครับอันนี้ผมเอาเก้าอี้นะที่เป็นเก้าอี้ component ของ SketchUp เพื่อจะง่ายสะดวกนะฮะ ก็คือวิธีการนะครับก็จะมีดังนี้ นะครับ แล้วก็หมุนนะปรับมุม ท่านที่ใช้ SketchUp คล่องแล้วจะเข้าใจนะครับกดเมาส์ตรงกลางเนี่ยครับปรับมุมที่ต้องการหามุมสวยๆที่เราต้องการ ครับ ครับ มาที่เราสามารถเพิ่ม scene ได้ก็คือเรากดตัวนี้ฮะ มาที่ default tray นะฮะจะมีคำสั่ง scene กดคลิก scene นะใน scene เนี่ยก็จะมีรายละเอียดเราสามารถตั้งได้นะครับตั้งชื่อได้ เอาเป็น scene 1แล้วกันผมใส่ description นะครับ นี่เป็น scene 1ผมอัปเดตมันหน่อยนึงอัปเดตปุ๊บ ต่อมาผมจะมา scene 2สามารถเพิ่มตรงนี้ได้ นะครับ มาคำ add พอ add ปั๊บใช่ไหมครับ มาที่คำสั่งตรงนี้ view ตอนนี้ผมต้องการรูป top view วิธีการ ใช้งานนะครับให้ไปดูใน SketchUp 88 ตอนนะครับก็จะมีว่าวิธีการตั้ง scene นะครับ ผมจะทำแบบรวดเร็วไปหน่อยนึงรวดเร็วเลยนะครับก็ไปที่ Camera เป็น Parallel Position นะครับ ผมก็อัปเดต อัปเดต scene มันนะครับผมอัปเดตให้ภาพพอดีกับจอเนี่ยก็คือกด Shift Z นะครับ กด Shift Z นะครับภาพจะพอดีกับจอแล้วเมื่อการมีการที่ปรับอะไรก็ขอให้อัปเดตไว้นะครับ ใน scene 2เนี่ยสามารถตั้งชื่อได้เห็นไหมครับ นี้ เข้าไปดูวิธีการใช้งานนะครับของบ้าน SketchUp ซึ่งมี SketchUp 88 ตอน 0 to 0 นะครับเข้าไปดูรายละเอียดตรงนั้น ต่อมา ใน scene ที่ 3 ผมสามารถคลิกตรงนี้ก็ได้คลิก scene 3นะครับแล้วผมปรับมาเป็นมุมด้านหน้า นะครับ แล้วผมก็ อัปเดตผมถนัดตรงนี้ผมว่าอัปเดตตรงนี้ นะมันจะอัปเดตภาพเราลองคลิก scene 2026เดี๋ยวไปคลิกที่ scene นะครับ เนี่ยเช็ค scene ดูเดี๋ยวไปคลิกที่ scene ผมทำอีก scene หนึ่ง ทำอีก scene หนึ่ง เพิ่มตรงนี้ เป็น scene 4นะครับนี่เห็นไหมเราสามารถตั้งค่าตั้งอะไรต่างๆได้ไปดูในสแกน88นะครับ ตอนนี้ผมจะเป็นรูปด้าน แล้วคลิก เนี่ยแล้วผมก็อัปเดตตัวนี้ก็ได้อัปเดต ปึ๊บกดอัปเดต มันจะบอกว่ากล้องเครื่องอะไรพวกเนี้ย อัปเดต นะครับ คลิก scene เช็ค scene มันก่อนเช็ค ได้มุมตามที่ชอบแล้วใช่ไหมครับ กด Ctrl Z ตอนนี้ได้มุมสวยๆที่เราชอบแล้วใช่ไหมครับวิธีการก็ไม่ยากอะไรครับก็เป็นการตั้ง scene แบบปกติใน SketchUp เลยนะครับแล้วก็มาที่โปรแกรม หรือ extension ที่มีชื่อว่า Layin ว่า Layin แล้วก็กดคลิกเข้าไปนะครับ ก็วิธีการนะครับที่บอกฮะตั้งชื่อในโปรเจกต์ใช่ไหมกระดาษครับ ตั้งแบบพื้นฐานปกติเลยนะครับ เราก็มาที่ ตอนนี้งานเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราก็อยู่หมวด Architect ละกันนะเราก็มาคลิก เนี่ยตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับเราก็ไปตั้งที่ที่บอก ว่าแผ่นที่1เป็นชื่ออะไรครับ เรามาที่ตัวนี้ดีกว่าตอนนี้เขาจะตั้งมาตรฐานไว้นะฮะในเรียนตั้งมาตรฐานไว้ วิธีการก็ไม่ยากครับเห็นไหมฮะ เราคลิก ที่ scene ที่เราต้องการคลิกที่ SketchUp มีตัวหนึ่งที่สำคัญมากก็คือไปที่ตัวนี้นะครับ Model Info ครับแล้วดูนี่คือหน่วยที่เราจะต้อง หน่วยที่เราต้องการนำเข้าเนี่ย เดี๋ยวจะมีผลต่ออะไรครับต่อในการที่เราจะใส่ dimension นะฮะเราตั้งไว้ก่อนก็ได้เราตัด display unit format ไปก่อนที่หน่วยข้างหลังเป็นเมตรเป็นอะไรพวกเนี้ยเราตัดออกไม่ต้องการใช่ไหมเราให้ทศนิยม เป็น2ตำแหน่งนะครับต่างๆไม่มีอะไรครับก็ไปตั้งแค่นี้เอง นะแล้วเราก็ปิดแค่นั้นเองครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นผลอะไรนะแต่เราตั้งไว้ก่อนนะครับจะเห็นผลตอนที่เราจะใช้ dimension เดี๋ยวจะพูดเรื่อง dimension ใน รายละเอียดต่อไปใน EP หน้านะครับก็จะเรียงกันมา ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องการตั้ง scene ทีนี้ เมื่อเราตั้ง scene แล้ว scene ที่1อยู่เป็น scene ที่1ขอโทษครับคือเปิด perspective นะครับเนี่ยถ้าเราตั้งเนี่ย rename ปิด ไปก่อน rename เป็น G แล้วกัน G I B ก็จะง่ายนะเรา นะครับไปดูนะฮะการตั้ง rename เป็น top นะฮะเราก็ตั้งปกติเลยจะตั้ง scene อะไรปกติทุกอย่างเลยนะครับตามความสะดวกของเรา เรามาคลิกหน้าที่เราต้องการทำงานนะครับ ทีนี้วิธีการนำเข้ามาที่การนำเข้ามานี่ก็ไม่ยากนะครับเห็นไหมเห็นตา SketchUp ใช่ไหมครับเห็นฮะเราก็คลิกลงมาครับนี้เราต้องการเอาเข้ามา1ต่ออะไร ว่าผมต้องการ1ต่อ100โอ้มันเล็กไปไม่เป็นไรครับลบออกครับน่าจะเป็น1ต่อ50ดูซิ1ต่อ50เนี่ย ก็ยังเล็กไปใช่ไหมฮะ1ต่อเท่าไหร่ดี นะง่ายครับ ต่อ20เราคลิกเข้ามาเรื่อยๆได้ครับ เอา1ต่อ10ที่1ต่อ10น่าจะดีกว่านะครับ นะเอาเข้ามาแล้วเราก็มาวางเรียง นี่เราไม่ใช่เราลบออก พอเราจะเอา scene ต่อมา scene อันนี้เราเอา scene perspective เข้ามา ใน perspective นี่ไม่มีสเกลนะครับคลิกแล้วเอาเข้ามาได้เลยนะครับสเกลไหนก็ได้ เนี่ย มัน perspective เนี่ยเราก็ใช้วิธีการปรับอย่างนี้เห็นไหมฮะ หนึ่งขึ้นหนึ่งลงดูตรงมุมนะครับ perspective ในการตั้ง scene เนี่ยใช่ไหมครับ เราชอบสไตล์นี้หรือเปล่าถ้าเราไม่ชอบใช่ไหมเราก็ไปที่อะไรครับในการปรับสไตล์มัน พอดี default ผมไม่เหมือนชาวบ้านเขาตั้งของผมเอง นะ ก็มาเพิ่มตรงนี้ ไปที่ Windows นะฮะ Default T บอกว่าไปที่สไตล์ ครับ สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ เนี่ยเราชอบสไตล์ไหนเนี่ยเราก็มาเลือกสไตล์เนี่ยในการทำงานพอดีผมชอบแบบ default สไตล์แบบ simple ตัวอย่างนี้ผมมาสไตล์แบบ simple มันสามารถตั้งได้นะฮะแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้เลย นะครับ ก็คือว่า เราอยากเปลี่ยนสไตล์เนี่ยเราก็เปลี่ยนที่สไตล์ ทำให้ดูก็ได้ นะครับ เนี่ย เราอัปเดต นะ แล้วเรามาดูครับแล้วเราอัปเดตมันเหมือนกัน ไหมสไตล์มันจะเปลี่ยน นะ สามารถทำได้นะครับ เรามาวางเรียงกันครับ เนี่ย เราจะภาพ top view เราเข้ามาแล้ว เอา scene นี้ scene 3เข้ามานะเราก็ต้องไปคลิกที่ scene 3ให้หน้า SketchUp เป็น scene 3ก่อนแล้วก็นำเข้ามาง่ายๆนะครับ1ต่ออะไรครับ1:10ใช่ไหม เข้ามา เนี่ย วิธีการนำภาพเข้ามาเนี่ยก็คืออยู่ที่เราตั้ง scene ที่เป็น scene พื้นฐานในการตั้ง scene ที่เป็น scene พื้นฐานเลยที่เราต้องการโชว์รูปอะไรเราอยากจะแสดงแบบอะไรใช่ไหมเราจะแสดงแบบ detail ตรงนี้ อันนี้เราก็ตั้ง scene add scene มัน นะแล้วอัปเดต เนี่ย มันก็สามารถเอานำเข้ามาได้ ลักษณะของลักษณะอย่างเงี้ยมันยังไม่เข้าสเกลนะครับต้องระวังนิดนึง นะ อยู่ที่วิธีการประยุกต์ใช้การใช้งานนะครับ มันสามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างมันอยู่ที่เราประยุกต์และความคล่องนะครับ บางทีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมันก็จะเป็น มีอะไรที่แบบว่าตรงไปตรงมาแต่ว่ามันอยู่ที่เรามีความคล่องแล้วเราสามารถประยุกต์การใช้งานนะครับ อันนี้ผมตั้ง scene ที่เป็นว่า scene เรื่องด้านข้างเนี่ย ว่าเรือเหล็กอินมา ก็นำเข้ามา1:10นะ แล้วเราก็มาจัดเรียงครับ จัดเรียงภาพ นะครับง่ายไหมครับ ขยายเล็กนิดนึงใหญ่นิดนึง อย่าลืมนะครับหมุน scroll เมาส์ครับเข้าออก นะฮะ เนี่ยวิธีการตั้ง scene นะครับง่ายมากครับโปรแกรมเรา ทำออกมาเนี่ยให้มีความลื่นไหลและง่ายสะดวกต่อผู้ใช้นะไม่มีอะไรซับซ้อนทำแบบง่ายๆเลยนะครับที่มีตา SketchUp เนี่ย insert เข้ามาเราคลิกเราต้องการโมเดลอะไรขนาดไซส์เท่าไหร่1:100 1:125เนี่ยเราก็คลิกเอาเข้ามาเลยนะครับ ในรูปเนี่ยก็สามารถที่ผมบอกเคยเกิดไว้ก็สามารถจะแต่งภาพได้ครับ แต่งภาพได้ คือต้องการลบสีฟ้าลบอะไรตัวนี้ออกเนี่ยมันอยู่ที่นี่นะครับมันอยู่ที่การตั้งสไตล์ของเรานะซึ่งเราจะ background สีอะไรเราไม่เอาท้องฟ้าเราก็ปิดนะฮะ มันก็พอเราปิดท้องฟ้า อัปเดต พออัปเดตปั๊บ เราลองอัปเดตมันดูครับ เห็นไหมครับ ใน scene นี้ scene 5ไม่ใช่นะครับ scene 3ผมปิดท้องฟ้าปิดสไตล์ท้องฟ้า ผมอัปเดตมัน แล้วผมมาคลิกที่รูปที่ผมนำเข้าแล้วผมก็มา คลิก เห็นไหมครับ ภาพ perspective ภาพนึง มันอยู่ที่ปรับสไตล์นะครับปรับสไตล์ ครับคลิกใช่ไหมอัปเดต พออัปเดตปั๊บ ก็มา redraw นะครับ ขนาดภาพยังไม่โอเค ว่าดู นะครับ และการ จัด scene อันนี้จัด scene แบบง่ายๆ ครับการนำภาพเข้ามาใน scene เนี่ยแบบง่ายๆซึ่ง Layin เนี่ย ก็ทำให้เป็น extension ที่ให้เราทำงานง่ายๆนะครับเป็นเครื่องมือที่ไม่ซับซ้อนนะครับในคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดรายละเอียดของเครื่องมือ selection เครื่องมืออะไรพวกเนี้ย เพื่อจะใช้ในการประกอบในการทำแบบพวกเนี้ยต่อไปนะครับ ซึ่ง ในการทำแบบนะครับซึ่งจะเป็นแบบ ง่ายๆนะครับวิธีการง่าย ในคลิปนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปใน SketchUp University นะครับ แหล่งชุมชน ผู้รัก SketchUp แล้วก็เป็นแหล่งความรู้นะครับมีปัญหาในการใช้ SketchUp นะครับก็สอบถามกันมานะครับแล้วก็เข้าไปชม ใน YouTube ของบ้าน SketchUp ซึ่งมี YouTube เรื่องราวความรู้เกี่ยวกับ SketchUp นะฮะให้ เราได้รับชมนะครับย้ำนะครับอยากให้ดู SketchUp 88 ตอนกับ Layout 88 ตอนนะเราจะได้เข้าใจในรายละเอียดและวิธีการนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันอยู่ที่ความคล่องและการที่ฝึกปรือด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเรามีความคล่องเราก็สามารถที่จะประยุกต์การใช้งานได้ในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ